ลี่ยนเคสคอมเก่าอายุ สิบ ปีสนิมเกรอะมาเป็นเคสใหม่เล็กๆถูกๆซื้อมา สามร้อย บาทแบบนี้รอดไหม เริ่มต้นคือถอดชิ้นส่วนต่างๆของเคสคอมใหญ่ออกมาให้หมด ทั้งการ์ดจอเมนบอร์ดฮาร์ดดิสก์ power supply ได ดี วี ดี แล้วก็มาปัดฝุ่นทำความสะอาดนิดหน่อย คือเคสคอมเก่าข้างในเนี่ยมันเละมากๆนะ นอกจากสนิมแล้วเนี่ยยังมีทั้งหยากไย่ฝุ่นไข่จิ้งจกมาครบเลย ถอดอุปกรณ์มาหมดแล้วทีนี้ก็ย้ายเข้าเคสอันใหม่ได้เลยแม่มีน้องแมวมาดมๆให้กำลังใจด้วยสิริรวมแล้วใช้เวลาย้ายเครื่องไปทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สามสิบหก นาทีด้วยกันใช้เวลานานมาก นี่ยังไม่รวมลง Windows ใหม่ด้วยนะ เบ็ดเสร็จคือมี สอง ชั่วโมงบวกๆแน่นอน โดยตัวเคสที่เราซื้อมาเนี่ยค่อนข้างเล็กมาก จัดสายไฟค่อนข้างยากเลยปล่อยเซอร์ไปแบบนี้ก่อน กับตัวเคสไม่มีที่วาง เอส เอส ดี เลยต้องมาแปะเทปกาวสองหน้าวางไว้บนฮาร์ดดิสก์แบบนี้แทนนะ ใครที่มีคอมเก่าแล้วอยากลองเปลี่ยนเคสดูแนะนำว่าควรเผื่อเวลาไว้ด้วยละกัน หรือไปจ้างร้านเขาอาจจะง่ายกว่าเร็วกว่านะ ถ้าชอบเรื่องคอมอย่าลืมกดติดตามคอมคร้าบ